กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร กับกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ กรมชลประทานนะครับทำหนังสือถึงผู้ว่า ราชการจังหวัด ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ขอความร่วมมือเกษตรกรงดปลูกข้าวนาปีต่อเนื่อง ลดความเสียหายจากเอลนีโย ดรทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่านะครับ ได้มีหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดในลุ่มน้ำเจ้าพระยา เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่อง ขอความร่วมมือในการประชาสัมพันธ์เกษตรกร พื้นที่ลุ่มเจ้าพระยางดปลูกข้าวนาปีต่อเนื่องหลังเก็บเกี่ยว ซึ่งเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เห็นชอบมาตรการรับมือฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำแผนปฏิบัติภายใต้มาตรการดังกล่าว เพื่อรองรับสถานการณ์น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับ กรมชลประทานเห็นว่าจากปรากฏการณ์เอลนีโญมีแนวโน้มรุนแรงขึ้น กระทบต่อปริมาณฝนที่ตกน้อยกว่าค่าปกตินำมาซึ่งปริมาณน้ำในเขื่อนที่ลดลง อย่างมีนัยสำคัญ ส่งผลกระทบต่อปริมาณน้ำในภาพรวม ซึ่งจะต้องพิจารณาเรียงตามภารกิจที่สำคัญ คืออุปโภค บริโภค การรักษาระบบนิเวศ การเกษตร อุตสาหกรรม และอื่นๆ เมื่อเปรียบเทียบกับปริมาณฝนและปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำในขณะนี้พบว่า ใกล้เคียงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อเนื่อง หกสิบสาม ทำให้เมื่อสิ้นฤดูฝนมีปริมาณน้ำใช้การได้จากสี่เขื่อนหลัก คือเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ และเขื่อนแควน้อยบำรุงแดน ประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งอยู่ในเกณฑ์น้อยมาก ซึ่งต้องบริหารเพื่อใช้ในการอุปโภค บริโภค และอื่นๆ ยกเว้นด้านการเกษตร เหตุจำเป็นน้ำต้นทุนไม่พอ ดังนั้นจึงได้มีหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยา ขอความร่วมมือผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่ ช่วยประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรและประชาชนทราบ เพื่อขอความร่วมมือไม่ทำนาปีต่อเนื่อง เพื่อประหยัดน้ำในสี่เขื่อนหลัก ขณะเดียวกัน เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายต่อการทำการเกษตรที่อาจจะเกิดขึ้น นายทวีศักดิ์กล่าว ทั้งนี้ กรมชลประทานรายงานสถานการณ์น้ำว่า ณ วันที่ เก้า สิงหาคม หกหก แผนการจัดสรรน้ำทั้งประเทศ หนึ่งหมื่นสี่พัน แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันจัดสรรแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยลุ่มน้ำเจ้าพระยา แผนจัดสรร ห้าพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร จัดสรรแล้ว สี่พันหกร้อยหกสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการเพาะปลูกข้าวนาปี ข้อมูลณวันที่ สาม สิงหาคม หกหก แผนเพาะปลูกทั้งประเทศ สิบหกจุดเก้าแปด ล้านไร่ เพาะปลูกไปแล้ว สิบสามจุดห้าศูนย์ ล้านไร่ คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลุ่มน้ำเจ้าพระยา แผนเพาะปลูกข้าวนาปี แปดจุดศูนย์ห้า ล้านไร่ เพาะปลูกแล้ว เจ็ดจุดหนึ่งห้า ล้านไร่ คิดเป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับกรณีกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด สิงหาคม หกหก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ส่งผลให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นั้น กรมชลประทานได้สั่งการให้สำนักงานชลประทานทั่วประเทศ เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด รวมทั้งปฏิบัติตาม สิบสอง มาตรการรับมือฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างเคร่งครัด ในส่วนของปรากฏการณ์เอลนีโยที่ส่งผลให้ทั้งประเทศไทยเกิดฝนตกน้อยกว่าค่าปกตินานจนถึงปีหน้านั้น กรมชลประทานได้มีการบริหารจัดการน้ำอย่างประณีต และเน้นย้ำให้มีการเก็บกักน้ำในลำน้ำให้ได้มากที่สุด รวมถึงขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนร่วมใจกันใช้น้ำอย่างประหยัด เพื่อสำรองน้ำรับมือกับผลกระทบจากปรากฏการณ์ดังกล่าว ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ